ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ HyperrockerTV กับการเปิดกาชาอีกแล้วของน้องหอกนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ กับตัว Sorcerer เนี่ยเราเปิดไปกี่กล่องนะ ประมาณ 5-7 กล่อง แต่อันนี้เราเอาตั้งแต่ที่เราเวลมาตั้งแต่เวล1ถึง80 แล้วเปิดกล่องเลเวลได้กาชามาทั้งหมด 23 กล่องนะครับ รู้สึกจะได้ตั้งแต่เลเวล60ถึง80เนี่ยรวมๆกันได้ 23 กล่องเนี่ยกาชาทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันว่า กาชาแต่ละกล่องเนี่ย จะคู่ควรกับ NPC ตัวใดนะ NPC ตัวไหนจะมอบโชคให้เราได้บ้างครับไปชมกันเลย โจโจ้ว่าไงเจ๊ได้ข่าวว่าตั้งแต่ระบบเจ๊มานี่ไม่ค่อยมีคนมาหาเลยเหรอ หรือว่าเขามาแลกลูกแก้วรายวันกันอยู่ฮะเจ๊ หรือว่าเขาไม่มาหากันแล้ว <laughs> ฮะเจ๊ เจ๊ไหนๆก็นานๆจะมีคนมาหาทีนะเจ๊นะ เจ๊พอจะมอบโชคให้ผมได้หน่อยได้ไหม ผมต้องการโชคสักนิดนึงอ่ะเจ๊ เนี่ย มี23กล่องเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปหาเจ้าอื่นๆเนี่ยเจ๊ผมอยากกระทวงหนี้นะเจ๊แต่ไม่ใช่นะผมไม่ใช่ทวงหนี้นะเจ๊ไม่ต้องหลบเข้าบ้านนะเคป่ะ เห็นเจ๊อยู่หน้าบ้านแล้วผมระแวง <laughs> อ่ะเจ๊ มอบโชคผมหน่อยนะ เคป่ะเจ๊แบบขอแบบชื่อเด้งอ่ะ แบบลั่นเลย นะเป็นไอเทมใหม่ก็ได้เจ๊กำลังดีเลยอยากได้พอดีเลย มาเจ๊มาเจ๊ ขอเน้นๆหน่อยนะเจ๊ เจ๊นกไฟก็เหรอ ให้ผมไปประกาศใคร สวัสดีครับท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่านักตกปลานี้พอจะมอบโชคให้กระผมได้ไหมครับผมจะไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงอะไร ถ้าผู้เฒ่าท่านตกปลามอบให้มาผมก็พร้อมที่จะเปิดกาชานะครับนะเอามาเลยดีกว่าครับท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่าผมขออะไรดีๆสักอย่างหนึ่งนะ ปึ้ง ท่านผู้เฒ่า ไม่มีดวงเลย ว่าไงสาวน้อย สาวน้อยแต่งตัวน่ารักดีนี่น่าจะเป็นคนที่สามารถมอบดวงให้เราได้ นะสาวน้อยนะเดี๋ยวขอความทำความเคารพก่อน สาวน้อยผมขอดวงสักกระปุกหนึ่ง <laughs> มันเรียกกันนี้ว่าผมขอดวงสักนิดนึงในการเปิดกาชานะครับมา อ่ะอันนี้ เจ้า กันติด โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสาวน้อยไม่เป็นไร กำกดผิด เฮ้ยลุงอ่ะได้ข่าวว่ามาขายสัตว์ขี่ยีราฟล็อกสตาร์ในราคา 500G อ่ะ ฮะ ลุงรับไปหลาย 500G แล้วเนี่ย พอจะแบ่งดวงให้ผมสักนิดนึงได้ไหม ผมขอดวงสักนิดนึงเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวดวงสักนิดหน่อยหน่อยแบ่งกันบ้างนะลุงนะโอเคป่ะมาลุงผมเอาดวงให้ผมหน่อยเร็วมา เฮียซิ่งกว่าเฮียอีก ไม่น่าได้ เฮ้ย สวัสดีคุณโรบอท คุณโรบอทมาจากอนาคตใช่ไหม ในอนาคตเนี่ยลุงพอจะบอกได้ไหมว่า ผมจะเปิดกาชาได้อะไรลุงบอกผมสิว่าเป็นของดีใช่ไหมลุง แบบเป็นของที่สามารถให้คนทั้งเซิร์ฟเห็นชื่อผมได้นะว่าผมเปิดได้ของดีเคป่ะลุง มาลุงนะ ลุงขอดีๆนะลุงนะมา มาปึ้งปีกโอเคครับตอนนี้ได้ปีกแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราพอรับได้เราพอรับได้อยู่ครับโอเค ลุง ผมหวังมาเสมอเลยนะว่าลุงเนี่ย จะเป็นบุคคลที่สามารถมอบโชคผมได้ เฮ้ยอย่ายืนบังลุงผมไม่เอาไม่เอา ลุงเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยถึงลุงจะให้ของไม่ดีมานะแต่ผมว่าลุงที่เนี่ย นะลุงที่ตีแหกที่เนี่ย จะต้องมีอะไรดีๆให้ผมแน่นอนผมเชื่อมั่นในตัวลุงครับ โอเค ลุงต้องมอบโชคให้ผมไม่ได้นะครับแหมมาลุงมา ขอกรอบฟ้าๆหน่อยกรอบฟ้าๆนะลุง ดวงไปไหนหมด ดวงไปไหนหมด หวัดดีเมียว มาขอโชคได้ไหมอะเมียว นะ นะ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 เนาะ <laughs> มาปึ้ง โอเคครับยังดียังดีอย่างน้อยก็พอจับจ่ายใช้สอยได้นะในเรื่องของการตีบวกไอเทมนะ โอ้เอาดีๆหน่อยไม่ได้หรือ <laughs> เฮ้ยลุงคนเฝ้ากิวอะ ทำไมต้องปิดหน้าปิดตาฮะลุงนะ ลุงเป็นส้นเท้า 91E อะไรลุง ปิดหน้าปิดตาทำไม แสดงว่ามีความลับใช่ไหมอาจจะมาพร้อมกับดวงหรือว่าหน้าเขาดำ เนี่ยหน้าหมองคล้ำเนี่ยโหโดนแดดเยอะก็เงี้ยแหละลุงมา ไหนถ้าลุงอยากขาวนะลุงเนี่ยมาสะเดาะเคราะห์ให้ผมเนี่ยถ้าขึ้นแบบแดงชื่อลั่นเนี่ยแสดงว่าลุงสะเดาะเคราะห์ให้ผมเรียบร้อยแล้วโอเคป่ะเดี๋ยวลุงจะตัวขาวในไม่ช้านะ มาลุงมา โอ้ของฟ้าขึ้นพึบพับเลยครับเบื้อง โอ้ แล้วคุณอ่ะ คุณอยากขาวไหมลุง ถ้าคุณอยากขาวเนี่ยนะ คุณเนี่ยมามอบโชคให้ผมนะ เนี่ยถ้าชื่อลั่นทั่วเซิร์ฟเนี่ยประมาณสักแพทสองแพทเดี๋ยวคุณจะขาวเลยจริงๆนะ <laughs> คุณจะขาวเลยนะมานะคุณนะมา ปึ้ง พวกมึงเป็นอะไรกับกันแตกฮะเป็นอะไรกันแตกนักหนา สวัสดีเพื่อนรักเราก็ร่วมเปลี่ยนอาชีพมาด้วยกันเยอะแยะแล้วนะ เราก็รู้จักกันมานานด้วยตามเนื้อเรื่อง <laughs> นะ นั่งก็นั่งทั้งวันเลย ไหนๆนั่งนานแล้วเนี่ยมอบโชคให้ได้ไหมเนี่ยท่านเดี๋ยวถ้ามอบโชคให้นะเดี๋ยวจะเอาผ้าสามสีมาผูกเลยเนี่ยจริงๆนะ มา เดี๋ยวหาคนมาขูดด้วยถูหวยถูหวย เปี้ยง เราจำเป็นต้องขอพรกับ Master Sorcerer ณที่นี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นตัว mage เราก็ตามนะครับแต่ว่ายังไงตัว mage เราก็คือตัวหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องขอพรกับ Master Sorcerer ท่านนี้นี่เองครับนะเห็นไหมครับอ่านหนังสือได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับนะแค่ใช้มือเปลี่ยนหน้านี่เองโหดูขลังนะครับเนี่ยแหมไม่ได้เลยอย่างนี้ต้องมาดูความขลังเขานะครับแหม มา กันแตกอีกแล้วมันจะเป็นอะไรนักหนา ครั้งนี้เราก็จะมาขอพรแจก1แจก2 แหมคล้ายกันสักขนาดนี้นะแค่ร่างเด็กกับร่างผู้ใหญ่อย่างนี้จะไม่ขอพรได้ไงครับมันดูเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากมายืนใกล้กันด้วยแหม มานะมอบโชคกันหน่อยเหมือนแบบไอรีนน่ะเหมือนไอรีนน่ะ เอา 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 แม่งไม่มอบโชคให้เธอเราเปิดกาชาไม่ได้ ลุงอ่ะลุงเป็นหนึ่งจาก คนแคสในเรื่องสโนไวท์ใช่ไหม โอ้โห แหมลุงอยู่กับเด็กเลยเนี่ยติดคุกเนี่ยลุงติดคุกยาวเลยหรือหลานเนี่ยหลานเปล่าเนี่ย ฮะหลานเปล่าฮะหนูใช่หลานลุงเขาไหม บอกนะบอกพี่มาดิ ไม่ใช่นั่นมึงโดนแน่มึงโดนแน่ถ้าไม่อยากถูกจับเข้าคุกนะลุงนะมาเอาให้ชื่อลั่นดังเซิร์ฟดิแบบพลุ่มบุมบุมบุมสบุมเลยอย่างเงี้ยนะลุงนะโอเคป่ะฮะเนี่ยจัดมาดิจัดมาหน่อยนึงนี่ เปี้ยง เอาวะ อย่างน้อยก็ขายได้ 72G โอเค มึงจำไว้นะมึงจะหาเรื่องมาใหม่โอเคป่ะ พวกคุณคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดพวกคุณเนี่ย เป็นคนที่ทำให้ Warrior แล้วก็ พวกคุณเป็นคนฝึกให้พวกเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาพวกคุณเนี่ย ทำให้นักรบมากมายเนี่ย ต้องไปตายในมังกรนะ พวกคุณต้องรับผิดชอบนะเนี่ย รับผิดชอบจริงๆเลยพวกคุณอะมา ขอสักลั่นหนึ่งนะ มา เปี้ย เหลือ10 กล่องแล้ว เฮ้ตาลุงหน้าเหมือนโจรอะนะคุณนั่นแหละ ทำไมคุณหน้าเหมือนโจรจังเลยล่ะถ้าอยากหน้าตาดีกว่านี้ <laughs> มอบโชคให้ผมซะนะ เดี๋ยวผมจะมายกทีมแพทย์มาศัลยกรรมให้โอเคป่ะมา ปีกทองอีกแล้วเหรอ คุณเป็นคลินิกที่น่าขึงขังมาก ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่คุณต้องมอบโชคให้ผมนะเนี่ย พลังแห่งแสงของคุณเนี่ยกับปีกแห่งความมืดของคุณเนี่ย จำเป็นต้องมอบโชคให้ผมเกี่ยวกับการเปิดกาชานะโอเคป่ะ มา หัวแดงซะด้วยแหม มึงเครียดกับตาม NPC เหรอเนี่ย อาเจ อาเจพอจะมอบโชคให้ผมได้ไหมครับ คือแบบว่า คนอื่นๆให้แต่กันแตกมาอาเจผมอยากได้ของดีๆที่มันแบบทำให้สามารถ มีชื่อได้ในเซิร์ฟเวอร์อะฮะอาเจปีกก็ได้แบบปีกกรอบฟ้าอะไรเงี้ยของดีๆอะฮะอาเจอาเจ อาเจพอจะมอบให้ผมได้ไหมอะนะ อาเจไหนมาดูอาเจดิมา มึง ไม่ได้ คุณลุงทำอะไรน่าสนุกจังเลย ใส่เหรียญทองโอลิมปิกด้วยนะครับ คุณลุงพอจะมอบโชคได้ไหมเนี่ยเหลือ7กล่องแล้วเนี่ยฮะคุณลุงนะ ถ้าได้ตบมือลุงตบมือด้วยมา แสดงว่าได้นะลุงนะ ไม่เอากันแตกนะขอนะไม่เอากันแตกนะโอเคป่ะเอาอย่างอื่นแทน ลุงน่ะเป็นคนซ่อมเรือให้พวกเราไปเซนเฮเว่นได้ใช่ไหม นะลุงน่าจะพอมีฝีมือด้านการให้โชคด้วยนะลุงนะ เนี่ยเหลือ6กล่องแล้วขออะไรก็ได้ลุงที่ไม่เอากันแตกอะไม่เอากันแตกเลยนะ โอ้มันได้กันแตกมาเยอะมากกับลุงอะเข้าใจป่ะลุงเข้าใจผมไหมฮะลุงเข้าใจผมใช่ป่ะเห็นไหมเนี่ยถ้าทางลุงจะเข้าใจมาลุงมาไม่เอากันแตกนะลุงนะโอเคนะเข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะ ลุงให้กัญชา สวัสดีทำไมเรารู้สึกว่าเธอไม่ค่อยมีบทบาทเลยอ่ะ คงจะเหงาใช่ไหม ฮะ เปิดเวลาเราเปิดกาชาเนี่ย เอาโชคมาให้เราแบบขอชื่อลั่นก่อฟ้าอะไรเงี้ยขอของดีๆอ่ะแล้วเดี๋ยวแพทหน้าเนี่ยไม่ก็แพทถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเธอจะมีบทมากขึ้นนะจริงๆอยากได้ไหมเนี่ยค่าตัวเนี่ยฮะ อยากได้ค่าตัวก็เอามาเอาค่ากาชามาไอเอาค่า <laughs> เอาค่ากาชา อ่ะเอาของดีมานะ การแตกอย่านะการแตกมึงหยุดเลยนะโอเคป่ะ เล่า ลุงคนนี้ก็ได้ข่าวว่าบทน้อยเนี่ย เนี่ยลุงดูดิกาชาหนูเหลือ4กล่องแล้วเนี่ย นะมันทำมันหนวดเข้ม พอจะมอบโชคได้ไหมลุง จากใจเลยกันแตกไม่ต้อง กันแตกมีกี่อันแล้ววะโอ้โห บานตะไทยเรียงพึบ กันแตก มีไหม จัดเป็น2หน้าย่อย โอ เค ลุงผมขอแบบเน้นๆเลยนะ กรอบฟ้าชื่อลั่นโอเคนะลุงนะ ปอกคอหมา แล้วถามตรงๆนายอยากไปเกิดไหมถ้านายอยากไปเกิดนะมอบโชคให้กับเราซะเดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้นะนายจะได้ไปเกิดไปไวโอเคป่ะไม่ต้องมาเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่เซนเฮเว่นนะเข้าใจไหมนะ เข้าใจแล้วก็เปิดเอ้า ต้องมีช่องว่างหนึ่งช่อง นะโอเคนะ มา มอบโชคกับข้าซะ ปุ้ย ในที่สุดข้าก็มาถึงที่นี่แล้วสินะ Volcano Days วันนี้เราจะมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกับลูกน้องของ Volcano นั่นเองเพราะเราคงไปไม่ถึงบอสแน่นอน เราคงต้องเอาแค่ ลูกน้องมันก็พอ เฮ้ยเจ้าอ่ะ ข้าอยากได้ของดีจากกาชาพอจะให้ข้าได้ไหมเนี่ยคำนับเลยเนี่ยอ่ะ คำนับเลย เดี๋ยวจะเปิดนะเดี๋ยวจะเปิดโอ๊ยเปิดอย่าเพิ่งเปิดไม่ได้ อ๋อลืมไปเปิดไม่ได้ หยุดมึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไม่หยุดกูโจมอ่ะ ไม่หยุดโจมหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้ โจมนะเว้ยโจมนะเว้ย อย่านะเว้ยอย่ากูสู้นะเว้ยกูสู้นะเว้ย กูสู้นะเว้ยหยุดนะกูสู้นะเว้ยไอ้กูสู้นะเดี๋ยวมึงเจอคอมโบกูปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย ข้าไม่สู้แล้ว ไอรีน <laughs> วันนี้แต่งตัวใหม่เนี่ย แหมบิกินี่เชียว นะไอรีนนะเราแบบว่าคนอื่นมันไม่ให้โชคเราเลย <laughs> ขอของฟ้าแม่งก็ได้ของฟ้าจริงๆแต่ไม่ใช่ของที่มันแบบว่าพึ่งพาได้ ขยะทั้งนั้นเลย ขายได้ 76G ขายได้ 90G ขายได้ 33G ขายได้ 72 รวมๆกันแล้วเกือบ 200G นะเนี่ยเกือบ200ถึง 300G นะเนี่ย นะไอรีน ขอแบบว่าเปรี้ยงเลยเปรี้ยงเดียวอะนะแบบโคตรโคตรแม่ limited edition ก็ได้นะโอเคป่ะ นะไอรีนนะ ไหนๆก็แต่งชุดบิกินี่แล้วมามอบหน่อยนะไอรีนนะ ไอรีนกูมีกี่อันแล้วมึงดูสิไอรีน1 2 3 4ปีกนะครับปีกจากกาชาครั้งนี้4อันแล้วนะครับหลากหลายนะหลากหลายสไตล์นะครับแหม โอ้ น่ายใจ เจ้าหมาน้อย เนี่ยข้ามีกล่องสุดท้ายนะเจ้าหมาน้อย เจ้าก็เป็นวิญญาณชนิดเดียวกับกอบบินตรงที่อยู่ทางขึ้นนั่นใช่ไหม เจ้าอยากไปเกิดไหมล่ะถ้าเจ้าอยากไปเกิดเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าไปเกิดให้ แต่ก่อนไปเกิดเจ้าต้องมอบโชคข้าก่อนโอเคป่ะ นะกล่องสุดท้ายเนี่ย นะเจ้าหมาน้อยนะมอบโชคเน้นๆเลยนะแบบเน้นๆเลย โอเคเจ้าหมาน้อย เรารู้เรื่อง แต่กูเวลตันแล้วมึงเอา FTG มาให้กูทำไมเนี่ยโอ้ และแล้วครั้งนี้นะครับโจโจ เราขออะไรเราก็ได้อย่างหวังเลยนะครับเราขอไอเทมกรอบฟ้านะมันก็ให้กรอบฟ้ามาจริงๆนะแต่ไม่ใช่ของอะไรที่ดีนะเอาไปให้เป็นซีหรือเอาไปขายนั่นเอง ส่วนการแตกนะครับไม่ต้องพูดถึงมันนะครับกี่ตัวกี่ตัวไม่ให้กูเพียบเลยนะไม่รู้มาทำไมแล้วก็ปีกนะครับซ้ำไปซ้ำมาเอามาทำไมนะให้แล้วให้อีกให้ของ rare limited หน่อยก็ไม่ได้ NPC พวกนี้ไม่ค่อยมอบโชคให้กับเราเลยนะโจโจ้สำหรับใครที่จะขอพร NPC นะบอกได้เลยว่ามึงได้กันแตกแน่นอนนะไม่ต้องคิด โอ้ เหนื่อยใจตัวเองอยากจะร้องไห้กันแตกเพียบเลยจะไปใช้ยังไงวะเนี่ย ของยังใช้ของเช่าอยู่เลย